สบายดีทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้ใดคิดฮอดไปบ่สบายดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้ผู้ใดที่เข้ามาติดตามเรื่องราวของสาวบ้านนากะสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวบ้านนานี่เด้อมื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องอาหารเกิดมื้อนี้น้องสาวหลามาหา <laughs> ตอนนี้เรากำลังแกงเห็ดเพาะสู่กิน ไปเบิ่งกันเลยว่าเราแกงเลยเอาหรือเปล่าจ้า <laughs> โอ้สบายดี
ฮัลโหลสบายดี สบายดีพี่น้อง
<laughs> แกงแล้วหรือบ่
ทุกคน
เกือบบ่ทันนะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งมื้อนี้สลาเป็นคนแกงเห็ดเพาะสู่กินอือหือปลาแดกลงไปแล้ว
บ้านกำลัง
นี่อือหือแกงเห็ดเพาะใส่
จะไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
อ๋อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ <coughs> มากินแกงเห็ดเพาะนำกันเด้อ
ควันตรวจตรวจควันใส่ภูขา
บ่ได้มาใกล้เด้อเห็ดก็ได้พูน
เฮาแกงไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้องแต่ว่ารอบนั้นมันขาดผักอีตูเนาะรอบนี้นี่มาแล้วผักอีตูมาแล้วนี่แกงเห็ดเผาะใส่ไข่มดแดงวู้เป็นตาแสบบ่พี่น้อง
สีมือสละเนาะแซ่บอยู่แล้ว
ซิมแม่ครัวพี่น้องแม่ครัวค่ะ
โอ้ย
เยี่ยมยอดเลยนะนี่ควันตรวจตรวจเลยป้า
สูตรอีแม่ใหญ่ส่งต้องมาจากบ้านน้ำมงพุ่นเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
สูตรลาวๆต้องใส่ข้าวเบื่อ
และอัน
แกงเห็ดเพาะหนังพี่น้องเอ้ย
เกลือให้ใส่อ๋อ
แกงไปรอบก่อนนะจังแซ่บบ่แซ่บเบิดหม้อหนึ่งลัดจังกินไปแล้วก็เอาไปกินอยู่โรงงานน้ำทุงบักใหญ่เนาะอืม
แน่เบิ่งเด้อผลอยู่จอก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 
แซ่บพี่น้องสลาสิเฮ็ดอีหยังต่อ
สลาสิตำบักหุ่งต่อเนาะ
อาหารเกิดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะตลามาหา นี่พี่น้องแกงเห็ดเผาะใส่ไข่มดแดงต้องคนไหนพี่น้องอันนี้เขาเบื่อสิบ่ทันเลยพี่น้องบ่ทันสาวหลาปรุงเห็นแต่ตอนใส่ปลาแดก <laughs> เห็นใส่เป็นนัวนะหมเมื่อกี้ก็บ่ได้ยากปานใดดอกพี่น้องเอ้ยคล้ายๆกับซาวบ้านนาแกงแต่ว่าของซาวบ้านนามันบ่มีอันนั้นใส่ซื่อๆเหมือนหึใส่เกลือไปนำ
ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง
ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเห็นว่า
ยังบ่ได้ชิมสั่งไปใส่เกลือก่อนแล้วเนาะอ๋อ
อ่ะซิมซิม เค็มแท้ๆ
เข้มแล้วเนาะล้างล้างบ่วงก่อนจักหน่อย
แกงเห็ดบ่ให้เค็มเขาเจ้าซิมมึงค่ะเมื่อนั้นน้องพี่นี่อยากซิมเห็ดเพาะกับหวาน
บ่กล้าซิมเฮ็ดเนาะ
<laughs> มันที่ลวกลิ้นแอมหนึ่งสองสาม
มันฮ้อนมันฮ้อน
ไอ้
มันฮ้อน บ่ฮู้รสจ้ะ
มันหอนไร แซ่บ
อืม
จะแซ่บกับแซ่บไปซะพี่น้อง
บ่ได้กี่ตัวเด้อ แซ่บอีหลี
อาหารเกิดเนาะมื้อนี้มีหลายเมนูเนาะมื้อนี้เนาะเฮามารวมตัวกัน อันนี้เมนูมาจากสะใภ้อุบลนั่นแหละพี่น้องสะใภ้อุบลฝากมาให้กิน กับน้องสาวหลามื้อนี้เลยมีโอกาสดีๆก็เลยมากินแกงเห็ดเผาะนำกันเนาะ ถ้วยบักใหญ่หมอบักใหญ่เลยพี่น้องผู้ใดอยากก็มาเด้อ อู้
ไผบ้านใกล้ย่างมาเด้อ
บ้านผู้ใดอยู่ใกล้ๆกันย่างมากินเด้อพี่น้อง ควนดวดตวดคดออกออกอยู่เนาะ เมนูเฮาเกิดหลายอย่างมื้อนี้เนาะ รวมไว้ในคลิปนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีแม่ครัวเนาะ มีอีกหนึ่งเมนูพี่น้องอู้ มันคือ เออ <laughs> เออ หนึ่งปลา หนึ่งปลากระพงนั่นเองนะพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังราดนั่น จิ้มลงไป นี่ ให้มันแซ่บๆเนาะ เสียงที่จอบเว้าไปใส่ <laughs> อืม หนึ่งผักใส่ไปนำพี่น้องเลย แต่แสบบอ เนี่ย เบิ่งไก่เลยพี่น้อง นี่เบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง หอมห่วยห่วย นึ่งปลากระพงของเราเนาะ ใส่น้ำจิ้มเข้าไปแล้ว ปิดไว้จะข้าวก่อนพี่น้องปิดไว้จะข้าวก่อนพี่น้อง เอาอันนั้นใส่ไปละยังบ่ทันได้สุกดีเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาเปิดผ้าอบแล้วก็ กินเมนูเด็ดน้ำกันเนาะพี่น้องนี่น้ำจิ้มนะพี่น้อง อันนี้แบ่งไว้จิ้มต่างหากเนาะ เมื่อนั้นนะละจังเฮ็ดให้กินเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อ <laughs> เมื่อนี้ก็เลยลงมือเฮ็ดแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน มาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องตอนนี้สาวหลากำลัง อู
ตำพริกสิ้ตำปุหมักหุ่งเนาะ
เฮ็ดของเฮาแม่นได้สุกไปเรียบร้อยแล้วเนาะ อืมเสียงหยัง
แหละ
<laughs>
เสียงหยัง จะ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 
น้ำยศน้ำยศ
อ๋อ
ตอนนี้สาวหลากำลังทำการตำ
ตำพริกก่อนพี่น้อง
ตำพริก จะเฮ็ดส้มตำกิน นี่ มักหุงของเฮา เกิดสามเมนูมื้อนี้เนาะ กล่องสะเทือนบ่สาวละมันอยู่ไกลนะ
ส่งไป
เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน
งามแล้ว
ตอนนี้บ่ได้กินดอกพี่น้องตำมะฮุงน้องจอยโทรมาตอนนี้
โบราณนี่เก่า โบราณนี่เก่า
<laughs> คุยกับน้องจอยอยู่ตอนนี้คือสิบ่ได้กินตำมะฮุงนายโคกกับสางค่ากัน
ผมก็สั่งง่ายๆกันอยู่
ได้หันหันมาเบิ่งด้วยหัวละละนะ
นี่ นี่นี่หัวละละในร้านข่อยเลยนี่
ฮัลโหล โบกมือใส่กล้องแน่
บอกมือในคำไร
เห็นหลายเหลือม
อ่ามาใกล้ๆละ
อ่ะงำงำหน้าโทรศัพท์ลงแน่
อ่ะเห็นก็
เออมันมืดเออมันแจ้งอีหลายหนาขาวขาว บ๊ายบาย เห็นหรือเปล่า
บ๊ายบายบาย
เห็นบอ เห็นบอ
เอาก็เห็นอยู่สั่นเลย
<laughs> เออมาเด้อมาเด้อมากินแกงเห็ดเพาะเด้อมื้อนี้สาวหลาแกงเห็ดเพาะหมอบ้านไง
สลาแกงให้พ่อได้แซ่บแซ่บได้ สีมือสาวหลานี่บ่ตกไหน เท่ากันกับสีมือแม่แล้วผู้ใดเนี่ย
ขึ้นเวียงขึ้นเวียงในจักมือเฮ็ดออกน้ำหลังเลย <laughs> น้องจอยเสียดายเฮ็ดออกน้ำหลังพี่น้องเอ้ยขึ้นเวียงในจักมือเอง
เพิ่นหิวอาหารบ้านเฮาเลยพี่น้องเพิ่นไปเวียงบ่พอเท่าใดหิว แล้วเพิ่นแก้มต้นๆสิคือสาวเพิ่นเลย
เดี๋ยวก็สิอ้วนคือกัน
ห้วยมันขึ้นแต่เนื้อบ่หน้ามันบ่ขึ้นบ่
โอ้ย
โอ้ยแขนบ่ถอสลาดอก บ่อ้างบ่ต้องอ้าง
อ่างน้ำหนักกันบัดนี้โอ้ยมันไม่ไหวดอกมันไม่ไหวดอก มันบ่ไหวดอกเนาะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย พี่น้องเบิ่งสาวหลาตำสิได้กินบ่
คุยโทรศัพท์ก่อน
ตำ ตำพริกแล้วเลยแม่นบ่
ตามผิกแล้วแหละคุยโทรศัพท์ก่อน
มาเด้อลอยเอ้ยมีมีตำมะฮุงนำเด้อมื้อเนี่ย
เออสลัมผักมาให้มือก่อนแล้วผักมาซับปองต่อ ผักมา สองโลครึ่ง
กินไปนำกินไปนำซะละ ซิมเบิ่งอันน่ะ
เฮ็ดพอหนัง
อิหยังก็ข้าวปุ้น สิตำข้าวปุ้นใส่มะฮุ่งพี่น้อง
ร้อยล้านแนมเมนูสละ เห็นบ่เห็นบ่ ขอบคุณ เสียดายบ่มีหมักกะทินใส่เลย
บ่มีบ่มี
ซื้อซื้อเฮ็ดเข็มทอง
อีต้นเด้ล่ะร้อย อีต้นเด้ เฮ็ดออกน้ำหลังนะขึ้นเวียงเฮ็ดก็ออกน้ำหลังฝนหากระตกเนาะ น้องจ้อยขึ้นไปเวียงเฮ็ดออกน้ำหลัง เมื่อใดไปหาเฮ็ดเสียใจด้วยเด้อ
ย้อยหิว เดี๋ยวเมื่อหาปีหน้าร้อยสลาชิเมื่อเห็ดหน้าปีหน้า
แม่นบ่ แท้วะ
เดี๋ยวสิเอาหน้าเคยหลาเมื่อเห็ดหน้าซอย
ฝันไปเถอะ
ฝันไปเถอะ
ว้าย
น้องเจ้าเสียวร้านเคยเมื่อแล้วสัน
เซ็ตโหลด
น่ะ หน้าเคยหลายังบ่ทันเกิด
อย่าแซงคิวตามคิว ตามคิวเด้อ เรานัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะซุมื้อนี้ยุคสมัยใหม่แล้วพี่น้องออนไลน์วิดีโอคอลหากันได้คิดฮอดกัน
มาเล่นซื่อๆเนาะพี่น้อง
คิดฮอดไลน์กะโทรหากันได้เนาะซุมื้อ
ไอ้ปวกกับอดเอาได้ร้อยเอ้ย สาวกูบ่ได้กินมาสองสามปีเลย
มื้อนี้ เมนูเกิดสองสามเมนูพี่น้องสิตำบักหุ่งตอนนี้รอตำบักหุ่งเนาะ
โอ้โลหกสิบผู้บอก
รอรัดจังมากินนำกัน มื้อนี้สิมา สี่คนนะมื้อนี้มีเอมมี่นำ
สาวก็ยังบ่ได้กินสองสามปีเลย
เดี๋ยว ละ เดี๋ยวมึงเมื่อน้องอ้อมก็มาได้ปะเนี่ย
น้องออมใช่ไหม
สิมาวันที่เท่าใดสิบหกสิบเจ็ดนี่สิมาสอบ
อืม
ที่ขึ้นมาสอบ
นะ
น่า
สะอองว่าเมื่อเนี่ยวางคำนี้ว่าสะอองสะอองอ่ะ โอ้ยผ้าเรืออำพ้นที่ตก เพิ่นกำลังแกล้งมาไหม เพิ่นนอนหน้ากับน้องวิก็มาไว้
ออกนอนหน้านะ ในหนึ่งคืนแล้วบ่
เออ
คืนแรกมาหรือหนึ่งคืน
หนึ่งคืนสองคืนคืนนี้อ่ะ
สองคืน
มาเด้อมาเด้อ
เอาให้ซองหมอนี่ละซองหมอแกงเฮ็ดพ่อเนี่ย
โอ้ย บ่ส่องกะยากระบาบร้านนะ
<laughs> อีตนวะ อีตนหลาน
บ่ส่องกะยาเด้อร้อย
<laughs> อีตนน้องจอย ได้ได้ได้
ได้ ไปตายหีต้นเนาะ
เดี๋ยวส่งรูปไปให้เบิ่ง <laughs> เฮ็ดออกน้ำก้นอีตนเด้ อยู่นี่เช้า <coughs> จะลำฝากมาให้เราสัตว์ก็บ่ได้กินดอกกรุงเทพโลละหกร้อย
แต่ละปีสลากก็บ่ได้กินร้อยปีนี่ได้กินอาล่ำผักมาให้ ส่งมาแต่เมืองอุบล
ละ ครั้งนี้น่ะในรอบสิบกว่าปี เฮาสิได้กินแกงเห็ดเพอเชื่อบ่
แม่นแม่น
แล้วก็แกงครั้งแรกมื้อนะให้พี่นี่กินพี่นี่บอกโอเคใช้ได้ใช้ได้จักแม่นจริงหรือบ่
เมื่อตะกี้เมื่อบ้านได้กินอยู่แน่น่ะ
<laughs> ตัวกินมาจัก
ในประแดก คิดเพาะไม่ใหญ่ กินบัดได้ก็ลวก
เว
อันแรก้เช้าอยากกินปลาแดกโตอยู่จ้ำข้าวเหนียวเปกเปกเพื่อสิแซ่บ
ย หน้าร้านคุยกันวิแนวกินเลยพี่น้อง สาวหลายหิวเข่าวพี่น้องสังเกตกินผักกินหญ้าไป
ไรกูหิวข้าวตอนนี้กูกินนั่นกินนี่
ตำหุงเลยตำจังเสือกินผักไปก่อน
ฮะ
น่าจะยังขอบคุณบ่
บ่สิตั้ม อันเมื่อเนี่ย
ใส่
เรากำลังสิมาจะเหตุงาน
ยังบ่ทันเลิก
อันกินข้าวตั้งแต่บ่ายแต่เที่ยงผู้ และบ่ายนี้ไปเล่นน้ำกับน้องพลอย พลังงานมันเลยโหลด <laughs> น้ำมันหมูออก มันก็เลยหิว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ้วนมากเลยอย่าปล่อยให้อ้วนให้บอกอีเต้นะกำลังน้ำเลย
นั่น
เอ้ยเต้กำลังน้ำอีก กำลัง
กำลังเป็นอึ่งกำลังเป็นอึ่งน้อยบ่ร้อย
เอามาอยู่เวียงแล้วเขาผัดกับอ้วนที่เขาผัดจ่อยลง
กำลังสิลด
กำลังสิลด
กำลังสิลดเอ้ยกินก่อนเมื่ออื่นยังลด ก็เลยมื้ออื่นไปเรื่อยๆเนาะ
น้องน้องจอยตอนนี้พี่น้องเอ้ย น้องจอยกำลังบอกสาวหลาบอกให้ลดความอ้วนเด้อว่าซะเด้ บอกหน้าหน้าให้ลดความอ้วนน้องจอยเผื่อนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิลดความอ้วนให้เบิ่งร้อยเมื่อพ่อกัน
สี่สิบ สี่สิบสไดก่อนเหรอ
สี่สิบเก้าเอ้ยร้อย
แม่นบ่
บอกร้อยสี่สิบเก้าหรือสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
สี่สิบหา
สี่สิบห้า ทางลาวสาวบอกห้าสิบสี่
กลับกัน
แต่เขาว่าเขาอยู่เวียงต่อไปอีกประมาณจักเดือนหนึ่งแล้วเขากินแบบนี้นะโอ้ยรับรองเลยแค่สี่สิบสองสี่สิบสาม
อีร้อยสิลดง่าย
อดอาหารแม่นบ่ล่ะ
เพราะมันอดอาหารของตะเวียงมันโมสือปลาเพิ่นเนาะ
มันแพง
อืม
ของแพง
แกงตรงนั้นอยู่เวียงมันกับโบแซ่บนะ
พันบอกแกงเองอะบอกแซ่บดอกร้อย
กับโบแซ่บผัดให้เขาไปซื้อไว้ผัดเปลืองเบิดตั้งสี่สิบหาซีเขาผัดบ่อยากซื้อที่บอก
ซื้อเครื่องมาแกงเนาะ
แพงคือเก่านะของแพง
เวียงว่าเห็ดกินได้
เวียงจันทน์กับส่ำกรุงเทพพี่น้องบางเมนูแพงกว่ากรุงเทพเด้อ
อืม
ตอนน่ะไปเฮ็ดนั่นเด้ล่ะ ไปเฮ็ดบัตรทำงานน่ะขึ้นไปเวียงน่ะกินก๋วยกินก๋วยเตี๋ยวชามละแปดสิบบาทน้ำตาไหลปอกๆคือแพงเด้อ
แพง บ่ อันเฮาบ่ไปเฮาบ่ฮู้แหล่งกินเนาะ
สามพันเพิ่นว่าสามพันอืมเอาเอาเถอะเด้อเนาะสามพันเอายืนแบงค์ร้อยให้ทอนมาเศร้าบาท
แต่ก็ได้
น้ำตาไหลปอกๆนะกินก๋วยเตี๋ยวแปดสิบบาท
เฮาบ่ทันได้ฮู้แหล่งกินเพอเฮาหากับไปใหม่
นาย <laughs> แท้กันร้านข้างถนนล่ะ
อยู่ตลาดตอนเช้าหล่ะไปเห็ดวัด
อยู่บ้านเฮากับ
เห็ด
ซ้ำละเศร้าบาทสามสิบบาท
เห็ดวัดอะไรตอนเช้าหล่ะไปเห็ดวัดเช้าหล่ะไปตลาดแคม
ส่ำกันกับกรุงเทพ